เกี่ยวตั๊ว ข้าวจักจั่งใดยังว่าบ่ทันได้เห็น มันก็เล็มมันผลน่ะนะ
เกี่ยวเอาเองสิแล้วง่ายบ่
รถเขาก็สิเกี่ยวให้อยู่บ่ มันมีข้าวอยู่บ่ คือจั่งใด
ว่าก็มีแหละเนาะ สองสามไฮ่
จั่งว่า มันข้าวอันเป็นบัวนะ
ข้าวอีเตี้ย ก็คือของข้อยแหละ ข้าวเจ้า เบิ่งแหน่ ข้าวเบิดท่งได้ 40 สอบ
แล้วแต่ลาว
ตาย
แต่ว่าแล้วแต่ลาวสิเกี่ยว คือจั่งใดล่ะ
เออ โอ้ย เกี่ยวเองก็จักยามใดสิแล้วล่ะ
มันเล็มแบบว่าข้าวผล
ไปเล็มมาแล้วบ่แม่นบ่
มันแล้วแล้วบ่มันยังหั่นนะ
สารวัตร วันที่ 16 ก็จักสิละไป ได้ไปเยี่ยมทหารใหม่ก็บ่จัก ถ้าเบิ่งโทรมามื้ออื่น
เอา เขาให้ไปเยี่ยมอยู่ซั่นบ่
ให้ไปหั่นแหละ
ใครอีนุชนี่ก็ไปอยู่บ่
ไป
บ่
ก็ไปคือกันเบิดนั่นละ ทหารใหม่นั่น ไปตอนแรก 2 อาทิตย์เขาก็ให้ไปเยี่ยม จั่งว่าจักสิได้รถไสไป อุกอั่ง
โดยสารนั่นแหละ
จักไปจั่งใด
ตัวแนวรถเจ้าของหั่นเด้ซะ
โอ้ย มันจะสิไปฮอด มันนั่นเด้ กระจกหลังบ่มี
จั่งว่าหั่น
พรบ ก็ขาด ไปบ่ได้
ขี่โดยสารน่ะ รถโดยสารก็มี
มันก็สิได้ไปนอนคืนคือว่าแหละ
เออ ก็นอนตั๊ว
ไกลไว้ซ้ำกรุงเทพฯ พู้นแหล้ว สระบุรีเนาะ ฟากโคราชไปพู้น ได้อาทิตย์หนึ่งบ่เขาให้โทรมา <laughs> โทรมาก็ยังไห้อยู่
ฮะ
โทรมาก็ยังไห้อยู่หั่นดอก
เออ เป็นหยัง
บ่ คิดฮอดเพิ่นว่า
เออ
โอ้ย คิดฮอดก็อดเอา ข้อยว่า พ่อเพิ่นก็หัวเลย
เออ เออ
บ่เป็นหยังดอก เพิ่นว่าอยู่ได้อยู่
เออ แนวคนบ่ไปไส
<laughs> ฝึก เริ่มสิชินแล้วล่ะ เพิ่นว่า แต่ก็ยังง่วงอยู่น้อยๆ เพิ่นว่า
เออ ยังบ่ไปสิได้อยู่เป็น
บ่ สิไปไส
มีหมู่อยู่บ่ละบัด
หมู่หลายอยู่เพิ่นว่า
เออ
เออ หมู่หลาย เพิ่นหากเอาโทรศัพท์ให้ ไปฮอดเพิ่นก็ยึดไว้เลยแหละ
เออ ทหารนั่น
เออ ได้อาทิตย์หนึ่ง จั่งให้โทรหาพ่อแม่ <coughs> เพิ่นสิ ถ้าเบิ่งมื้อวันอังคารโทรมาละ จักสิวันที่ 16 หรือ 18 ล่ะ บ่ทันได้แน่ใจอยู่ ก็สิได้ไปตั๊ว แซ่บอยู่ ข่อยหมกใส่หมู
ย่านบ่อิ่ม เพิ่นเอาหน่อไม้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
แล้วก็มาจัก
เออ
แล้วก็จักต้มไว้ คืนจะให้กินกิน
หมกหน่อไม้บ่
เลือก เลี้ยงมาห้อยมันหลามา
จั่งว่าสิไปซื้อตอกมาให้เพิ่นมัดแหละ ข้าวเจ้าอยู่นี่จ้ะ โอ้ย ข้าวเป็นบัวคักยังวะ
บ่หลอดแต่มันสิเกี่ยวเอาบ่คะเหลวเรา
เกี่ยว
เขาเป็นบัวเนาะลูก มัน
เป็นบัว เบิ่งข้าวเจ้าข่อยแหน่ ได้ข้าว 40 สอบ โอ้ย เป็นตาตกใจ ค่ารถเกี่ยวก็บ่ทันได้ให้เขาอยู่ คันบ่ได้ข้าวอันนี้ตาย ได้ย้อนได้ข้าวอันนี้ตั๊ว ได้ 40 สอบ ข้างเฮือนแม่ยายมนต์แล้วมันหนาคัก มันงาม บ่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำเด้หั่น ทางนี้บ่เป็น ทางปราสาทบ่ได้
อีหยัง กินแล้วบ่กินอีก
เจ้าบ่ทันได้กินบ่เว้ย
บ่ เอาแกงหอย
ข้อยก็กินกับหมกหน่อไม้หั่นแหละ ไปซื้ออัน <coughs> แมงอันนั้นกับเมียตุแหลเช้า ข้าวย่าแล้ว เราก็เลยไปซื้อตอกกับกระสอบนะคะ FC เอามาไว้ใส่ข้าวนะคะ ที่ยังเหลืออยู่นะคะ ตอกมัดหนึ่งนะ FC มัดละ 20 บาทนะคะ ประมาณ 100 เส้นนะคะ แล้วก็กระสอบ เพราะว่าข้าวที่เหลือก็น่าจะประมาณนี้แหละนะคะ ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้านะ ส่วนที่เหลือนะ ลุงเสือยังไม่ได้มัดนะคะ ที่อยู่บนรถก็ยังไม่ได้เอาลงนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ แดดเพิ่งจะมีแดดวันนี้นะคะ วันนี้เริ่มมีแดดนะ เดี๋ยวเราให้ลุงเสือถอยรถจะเอาไปลงทางนู้นนะคะ ตรงร่มไผ่ เพราะว่าลุงเสือว่าจะฟาดเอานะคะ โอ้ มะละกอสุกอีกแล้ว ลูกที่สามแล้วนะคะ FC อันนี้ลูกใหญ่นะ โอ้ ต้องได้ปีนอันนี้ขึ้น ฮึบ โอ้ ลูกใหญ่มาก สุกจากต้นนะคะ FC หวาน เมื่อวานก็เก็บไปแล้วลูกหนึ่ง ปอกได้เลยนะ FC เพราะว่าถ้าไว้ให้มันเหลืองกว่านี้มันจะเละนะคะ เออ กินแต่มะละกอสุก ไม่ต้องซื้อนะคะ FC หวานด้วยนะคะ อึ๊บ <sighs> ปีนขึ้นซ้ำนี่ก็เมื่อย อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ FC ในรถนี่เป็นข้าวเหนียวหมดเลยนะคะ ข้าวเจ้าก็เหลือนู่นแหละข้างบ้านที่เกี่ยว ลุงเสือยังไม่ได้มัดนะคะ เพราะว่าฝนตกยังเปียกอยู่ ก็วันนี้แดดแล้วก็น่าจะมัดได้นะคะ เดี๋ยวช่วงนู่นแหละ แดดอ่อนๆ ค่ำๆ เนาะ ค่อยให้ลุงเสือมัดนะคะ อันนี้ข้าวที่เราเก็บที่มันหล่นจากรถเกี่ยว ผึ่งแดดไว้ก่อนนะคะ ก็ได้หลายอยู่เด้ เยอะอยู่นะคะ FC โอ้ มันแห้งแล้ว มันแห้งมันกรอบเบิดแล้วนี่ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ข้าวนะคะ ที่รถเกี่ยวนะคะ เดี๋ยวค่อยมายีเอาเนาะ สิบ่ได้ใส่มือบ่พี่น้อง ใส่มือยีๆ เอา ไก่บ่เขี่ย เขี่ยออกนอกเลย ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ไว้เหลืองกว่านี้มันจะเละนะคะ ป้าสาไม่ชอบกินเนาะ ถ้ามันเละมาก ถ้ามันเละมากนี่คือไม่กินเลยนะคะ ประมาณนี้แค่นี้พอดี ปอกใส่ตู้เย็นไว้ กินเย็นๆ นะคะ อาจจะปอกช่วงเย็นนะคะ รอให้มัน สุกจักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเก็บมาเนาะ จริงๆมันก็ปอกได้แล้วนะคะ กินได้แล้ว แต่ยางนะคะ ยางมันจะเยอะนิดนึงนะคะ โอ้ย แดดพี่น้อง แดดออกแล้ว ไม่เห็นแดดหลายวันนะ เมื่อกี้ก็ที่ไปซื้อตอกนะคะ ไม่รู้ว่าสงสัยปุ๊นะ ไปส่งนักเรียนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ บีบแตรใส่ตรงสามแยกเนาะ บ้านหนองแวง พอดีป้าสาติดไฟแดงนะ ก็น่าจะเห็นแล้วก็จำป้าสาได้นะคะ ก็เลยบีบแตรใส่ พอดีหันไปมองก็เป็นทะเบียนรถลุงนะคะ น่าจะเป็นปุ๊แหละขับ ไปส่งนักเรียนเพิ่งกลับนะคะ เฮ้ย แดดคักแดดแน่พี่น้อง ค่ะ ก็พรุ่งนี้วันอังคารนะคะ ก็จะได้รอรับนะคะ สายจากบิ๊กอีกนะคะ เขาน่าจะให้โทรวันเสาร์ วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ของแต่ละอาทิตย์นะคะ ก็อาทิตย์ละ 3 วันนะคะ จะให้โทรหาครอบครัวนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เอา เห็นมะยงชิดออกดอกพี่น้อง นี่ค่ะ ออกดอกแล้ว แต่มันจะจับให้หรือเปล่า เห็นหลายช่ออยู่นะคะ นี่ก็ช่อหนึ่งนะคะ นี่ข้างล่างนี่ก็ใช่นะคะ มะยงชิดเริ่มเป็นดอก ตั้งแต่ซื้อมาปลูกมันเป็นดอกอยู่ที่หนึ่งนะคะ แต่ไม่เป็นลูกนะคะ เดี๋ยวดูปีนี้ว่ามันจะเป็นหรือเปล่านะคะ